ดังนั้นพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ 13 จึงได้ทำการแก้ไขปรับปรุง โดยหักวันออกไป 10 วัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้พุทธศักราชแทนรัตนโกสินทร์ศก โปรดให้รวมพระราชพิธีสัมพัชรฉินเถลิงศกสงกรานต์และพระราชพิธีศรีสัชปานการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเข้าด้วยกัน ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 มกราคม
ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่
สวัสดีครับ พบกับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้มกันอีกครั้ง สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 24 ขอนำเสนอทุกท่านในเรื่อง ปีใหม่ใครกำหนด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นตามลุงตุ้มมาเลยครับ ในสมัยโบราณ แต่ละชาติต่างก็มีวันขึ้นปีใหม่ที่ไม่ตรงกัน เช่นชาวเยอรมันในสมัยโบราณ จะมีวันขึ้นปีใหม่ในปลายเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเวลาที่กำลังมีอากาศหนาวเย็น ประชาชนที่แยกย้ายกันออกไปทำมาหากินในที่ต่างๆ ตั้งแต่ในช่วงฤดูร้อน หลังจากเก็บเกี่ยวพืชผลเสร็จแล้ว ก็จะมาร่วมกันฉลองปีใหม่ในระยะนี้ ต่อมาเมื่อชาวโรมันเข้ามารุกราน จึงได้เลื่อนการฉลองปีใหม่มาเป็นวันที่ 1 มกราคม ชาติโบราณ เช่น โรมัน ไอยคุปต์ เฟนิเชียน และอิหร่าน เริ่มปีใหม่ในราววันที่ 21 กันยายน ครั้นมาถึงสมัยของซีซ่าที่ใช้ปฏิทินแบบยูเลียน จึงเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่มาเป็นวันที่ 1 มกราคม พวกยิวจะขึ้นปีใหม่อย่างเป็นทางการ ประมาณวันที่ 6 กันยายน ถึงวันที่ 5 ตุลาคม และทางศาสนาเริ่มวันที่ 21 มีนาคม ชาวคริสเตียนในยุคกลางจะเริ่มปีใหม่ในวันที่ 25 มีนาคม คนอังกฤษเชื้อสายแองโกลแซกซอนจะเริ่มปีใหม่ในวันที่ 25 ธันวาคม ภายหลังเมื่อพระเจ้าวิลเลียมได้เป็นกษัตริย์แห่งเกาะอังกฤษ จึงเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่มาเป็นวันที่ 1 มกราคม ต่อมาเมื่อถึงยุคกลาง ชาวอังกฤษก็เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 25 มีนาคม เช่นเดียวกับชาวคริสเตียนอื่นๆ แต่ต่อมาเมื่อมีการใช้ปฏิทินแบบเกรโกเรียน ชาวคริสเตียนนิกายโรมันคาทอลิก ก็กลับมาขึ้นปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคมกันอีก วันขึ้นปีใหม่มีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยและความเหมาะสม เริ่มแรกเมื่อชาวบาบิโลเนียเริ่มคิดค้นการใช้ปฏิทิน โดยอาศัยระยะต่างๆของดวงจันทร์เป็นหลักในการนับ เมื่อครบ 12 เดือนก็กำหนดว่าเป็น 1 ปี และเพื่อให้เกิดความพอดีระหว่างการนับปีตามปฏิทินกับปีตามฤดูกาล จึงได้เพิ่มเดือนเข้าไปอีก 1 เดือนเป็น 13 เดือนในทุก 4 ปี ต่อมาชาวอียิปต์ กรีก และชาวเซมิติก ได้นำปฏิทินของชาวบาบิโลเนียมาดัดแปลงแก้ไข เพื่อให้ตรงกับฤดูกาลมากยิ่งขึ้น จนถึงสมัยของกษัตริย์จูเลียสซีซ่าร์ได้นำความคิดของนักดาราศาสตร์ชาวอียิปต์ที่ชื่อโยซิเยนิส มาปรับปรุงให้ปีหนึ่งมี 365 วัน ในทุกๆ 4 ปีให้เติมเดือนกุมภาพันธ์ที่มี 28 วัน เพิ่มขึ้นอีก 1 วัน เป็น 29 วัน เรียกว่าปีอธิกสุรทิน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์มี 29 วันในทุกๆ 4 ปี แต่วันในปฏิทินก็ยังไม่ค่อยตรงกับฤดูกาลนัก คือเวลาในปฏิทินยาวกว่าปีตามฤดูกาล เป็นเหตุให้ฤดูกาลมาถึงก่อนวันในปฏิทิน และในวันที่ 21 มีนาคมตามปีปฏิทินของทุกๆ ปี จะเป็นช่วงที่มีเวลากลางวันและกลางคืนเท่ากัน คือเป็นวันที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงทิศตะวันออก และตกลงตรงทิศตะวันตกพอดี วันนี้ทั่วโลกจึงมีช่วงเวลาเท่ากับ 12 ชั่วโมงเท่ากัน เป็นวันที่วาราตรีเสมอภาค ที่เรียกว่าวสันตวิสุวัตหรือ Equinox in March หรือ Spring Equinox แต่ในปีพุทธศักราช 2125 วัน Equinox in March กลับไปเกิดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคม แทนที่จะเป็นวันที่ 21 มีนาคม ดังนั้นพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ 13 จึงได้ทำการแก้ไขปรับปรุง โดยหักวันออกไป 10 วัน หลังจากวันที่ 4 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2125 คือแทนที่จะเป็นวันที่ 5 ตุลาคม ก็ให้ข้ามไปเป็นวันที่ 15 ตุลาคมเลย เฉพาะปีพุทธศักราช 2125 เพียงปีเดียว ปฏิทินแบบใหม่นี้จึงเรียกว่า ปฏิทินเกรโกเรียน จากนั้นได้ประกาศใช้วันที่ 1 มกราคม เป็นวันเริ่มต้นของปีเป็นต้นมา สำหรับวันขึ้นปีใหม่ของไทยในอดีต ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วหลายครั้ง ครั้งแรกถือวันแรม1ค่ำเดือนอ้าย เป็นวันขึ้นปีใหม่ซึ่งตรงกับเดือนมกราคม ครั้งที่สองกำหนดให้วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน5ตามคติพราหมณ์ ซึ่งตรงกับเดือนเมษายน การกำหนดวันขึ้นปีใหม่ในสองครั้งนี้ ถือเอาทางจันทรคติเป็นหลัก ต่อมาได้ถือเอาทางสุริยคติแทน โดยกำหนดให้วันที่ 1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ ตั้งแต่พุทธศักราช 2432 เป็นต้นมา อย่างไรก็ตาม ประชาชนส่วนใหญ่โดยเฉพาะตามชนบทยังคงยึดถือเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่อยู่ สมัยรัชกาลที่ 5 ตอนต้นรัชกาล ถือวันทางจันทรคติเป็นวันขึ้นปีใหม่ สำหรับพระราชพิธีปีใหม่นั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหน้า เสด็จเข้าไปรับพระราชทานเลี้ยงณท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระราชทานฉลากแก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการบางคน ครั้นพระราชทานสิ่งของตามฉลากแล้ว เสด็จพระราชดำเนินมาที่ชาลาหน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทอดพระเนตรละครหลวงแล้วเสด็จกลับ สมัยรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้พุทธศักราชแทนรัตนโกสินทร์ศก ตั้งแต่พุทธศักราช 2455 และต่อมาในปีพุทธศักราช 2456 โปรดให้รวมพระราชพิธีสัมพัชรฉินเถลิงศกสงกรานต์และพระราชพิธีศรีสัชปาลการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเข้าด้วยกัน เรียกว่าพระราชพิธีตรุษสงกรานต์ เมื่อได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ทางราชการเห็นว่าวันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 เมษายนไม่สู้จะมีการรื่นเริงอะไรมากนัก สมควรที่จะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ จึงได้ประกาศให้มีงานรื่นเริงวันขึ้นปีใหม่ในวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2477 ขึ้นในกรุงเทพเป็นครั้งแรก การจัดงานวันขึ้นปีใหม่ในวันที่ 1 เมษายน ได้แพร่หลายออกไปต่างจังหวัดในปีต่อๆมา และในปีพุทธศักราช 2479 ก็ได้มีการจัดงานรื่นเริงปีใหม่ทั่วทุกจังหวัด วันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 เมษายนในสมัยนั้น ทางราชการเรียกว่าวันตรุษสงกรานต์ ต่อมาได้มีการพิจารณาเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยคณะรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้น มีหลวงวิจิตรวาทการเป็นประธานกรรมการ ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 มกราคม โดยกำหนดให้วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2484 เป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นต้นไป เหตุผลที่ทางราชการได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่ 1 เมษายนมาเป็นวันที่ 1 มกราคมก็คือ 1. ไม่ขัดกับพุทธศาสนาในด้านการนับวัน เดือน และการร่วมฉลองปีใหม่ด้วยการทำบุญ 2. เป็นการเลิกวิธีนำเอาลัทธิพราหมณ์มาปนกับพระพุทธศาสนา 3. ทำให้เข้าสู่ระดับสากลที่ใช้อยู่ในประเทศทั่วโลก 4. เป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรม คตินิยม และจารีตประเพณีของชาติไทย ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2490 คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ให้ยกการพระราชกุศลสดับปกรณ์ภาคคู่ในวันขึ้นปีใหม่ ไปใช้ในพระราชพิธีสงกรานต์ซึ่งฟื้นฟูขึ้นใหม่ตามโบราณราชประเพณี เป็นเทศกาลสงกรานต์ในวันที่ 13 14 และ 15 เมษายน สำหรับงานของทางราชการและประชาชนในวันขึ้นปีใหม่ ก็จะมีตั้งแต่คืนวันที่ 31 ธันวาคม จนถึงวันที่ 1 มกราคม คือในวันสิ้นปีหรือวันที่ 31 ธันวาคม ทางราชการหรือประชาชนในท้องถิ่นต่างๆ จัดให้มีการรื่นเริงและมหรสพ มีพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพรปีใหม่แก่ประชาชน สมเด็จพระสังฆราชประทานพรปีใหม่แก่พุทธศาสนิกชน และบุคคลสำคัญของบ้านเมือง เช่นประธานรัฐสภา นายกรัฐมนตรี ประธานศาลฎีกา กล่าวคำปราศัย พอถึงเวลา 24 นาฬิกา วัดวาอารามต่างๆ จะจัดพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ย่ำฆ้อง กลอง ระฆัง เพื่อแสดงความยินดีต้อนรับรุ่งอรุณแห่งชีวิตของประชาชน ในปีใหม่โดยทั่วกัน กิจกรรมในวันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 มกราคมของทุกปี จะมีการทำบุญตักบาตรและอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ฟังเทศน์ ปล่อยปลา ปล่อยนก อวยพรซึ่งกันและกัน หรืออาจจะส่งบัตรอวยพร นำของขวัญไปไหว้ผู้ใหญ่เพื่อรับพร และสรงน้ำพระพุทธรูป ประดับธงชาติ และทำความสะอาดบ้านและที่พักอาศัย วันขึ้นปีใหม่ เป็นเวลาที่ปฏิทินปีใหม่เริ่มต้น และนับปีปฏิทินเพิ่มขึ้น1ปี วันขึ้นปีใหม่ในปฏิทินกรีโกเรียนที่ใช้กันทั่วโลกปัจจุบัน ตรงกับวันที่ 1 มกราคม อนึ่ง เทศกาลปีใหม่อาจหมายถึงวันที่นับจากวันหยุดวันแรกในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมปีก่อน จนถึงวันหยุดสุดท้ายในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม สำหรับชาวคริสต์จะหยุดตั้งแต่คริสต์มาสไปจนถึงวันขึ้นปีใหม่รวม 8 วัน ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม ในเรื่องปีใหม่ใครกำหนด หากท่านชอบเนื้อหาของเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม รบกวนกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
สุขสีปีใหม่มา สุขใจและกายร่วมกัน